ตอนนี้พี่อาร์มีเพชรอยู่ที่ 3,145 เพชรนะครับ ในภารกิจที่ 450 เราจะได้เจอกับ Swift Giant Swift griffon แล้วก็ Swift Final Boss นะครับ แต่ในร้านค้าของเราเนี่ยจะมี Stone Giant แล้วก็ griffon ให้ใช้นะครับ ส่วนยักษ์ของเรานั้นก็จะเอามาจากตัวนี้นั่นเอง เพราะว่าวันนี้นะครับเราจะไปทำคอนเทนต์ 3 vs 3 กัน ระหว่าง Stone Giant griffon แล้วก็ยักษ์ของเรานะครับ vs vs Swift Giant Swift Final Boss แล้วก็ Swift griffon นะครับ มาดูกันว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ แต่ตอนนี้เนี่ยพี่อาร์มต้องซื้อมาก่อน ตึ้งซื้อมาแล้ว แล้วก็ Swift Stone Giant ครับ Stone Giant กับ griffon พี่อาร์มซื้อมาแล้วนะไหนๆก็ไหนๆเราซื้อให้หมดเพชรไปเลยครับ เพชรเหลือ 545 โอเค ใช้ได้ เล่น skin อะไรดี นักธนูขอเป็น skin น้ำแข็ง นักดาบขอเป็นดูดเลือดเอ้เราไม่ได้ใช้นักดาบอยู่แล้วนี่ อ่ะ งั้นเอานี่มาครับ สเปียร์ต้อน skin ไฟ ส่วนยักษ์เราไม่ต้องใส่ skin ครับ เพราะว่าเราต้องเอายักษ์เราไปสู้กับยักษ์เขานะครับ คือพวก Swift Giant เนี่ยเขาจะตีเร็วก็จริง เดินเร็วก็จริง แต่เลือดเขาจะน้อยนะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะ โอเค งั้นลุยกันเลยครับผมกับ 450 ครับ อัพทุกอย่างครับ พี่อาร์มก็จะสู้กันจนถึง wave สุดท้ายนะครับ พอเราชนะ wave สุดท้ายก็เสร็จแล้ว ก็จะมีพวกกองกำลัง Swift Giant ออกมานั่นเอง แล้วเราจะส่งกองกำลังเราเข้าบ้านให้หมดนะครับ เพื่อให้มีแต่กองกำลังยักษ์นั่นเองในการออกไปสู้ศึกนั่นเองนะครับ เพราะเวลาเราเข้าบ้านเนี่ยยักษ์จะไม่กลับด้วยนะครับ มาสร้างกันแบบเร็วๆเร่งๆ จัดไปตึงๆครับนักธนูมาล้วนๆเลยครับ โอเคนักธนูออกมา เราก็จะยิงแล้วก็ติดหนืดนะครับ ฝั่งเขาจะติดหนืดทำให้เราสามารถที่จะจัดการเขาได้แบบง่ายดาย wave แรกมาแล้วครับ เราจะไปรวบตึงเขาเหมือนเดิมนะครับ รวบไว้ให้เขาโจมตีเราฮ่าฮ่านั่นคือ Mercenary ครับ ไม่มีปัญหากับการต่อสู้ Mercenary ไม่มีปัญหากับอะไรทั้งสิ้น แล้วก็จัดการกับเจ้าหญิงกรอไม้ให้ได้ จบหายหงายเงิบเยี่ยมครับ แล้วเราก็กลับไปสร้างบ้านสร้างเมืองเราเหมือนเดิม แต่ว่า population สุดท้ายเราต้องประมาณอยู่ที่ประมาณ 90 นะครับ เพื่อที่เราจะได้เผื่อเงินที่เหลือสร้างยักษ์นั่นเอง ยักษ์จะกิน population ประมาณ 5 มั้งถ้าจำไม่ผิด ตอนนี้เข้ามากันอีก wave หนึ่งแล้ว รวบตึงแล้วก็หัวโขกไปหนึ่งทีครับ โขกไปงั้นแหละไม่มีอะไรหรอกครับ แล้วเราก็จะให้เขาหันหลังสินั่นแหละ ส่วนเรา heal ครับ heal เข้าไปครับ ฝั่งเขายิงเราไม่เข้าหรอก เข้านั้นน่ะทำเป็นเล่นไปก็เข้าอยู่ เออ block damage ไป เยี่ยม แล้วก็ยิงธนูใส่เขาเลย จบหายครับ ประมาณนี้นักธนูเราจะ100แล้วนะครับ มาเก็บแลกกันตึงๆอีก ด้วยความที่เรารีบนะครับ พี่อาร์มอยากจะไปให้ถึง Swift Giant แบบสะดวกโยธินไม่อยากจะเสี่ยงแพ้อะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเราจะใช้ทั้งอัพซื้อ skin แล้วก็ spell item พวกนี้ด้วยนะครับ ใช้เรียกได้ว่าใช้หมดเลยครับ มีอะไรใช้ให้หมด เพราะว่าเราก็ได้จ่ายเพชรในการซื้อยักษ์มาแล้วนั่นเอง โอ้โห ตายกันยับยับครับ ฝั่งเรามีคิดชูด้วยนะครับ ก็จะตึงหน่อย ตอนนี้พี่อาร์มก็ให้กองกำลังสุดอยู่ที่ 90 เต็ม100พอนะครับ แค่นี้แหละก็น่าจะเพียงพอในการต่อสู้กับเขาละมาแล้วครับ Flame Feeder Mega Sword ครับ เราก็เหมือนเดิมจะรวบตึง block damage พยายามบล็อกให้ได้ครับ ได้ไหมครับ ก็ไม่ค่อยบล็อกเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยติด block damage เท่าไหร่ ไม่เป็นไร จบครับผม โอ้ easy มาก easy เกินไปปะเนี่ย ถ้ากองกำลังยักษ์ของเราแพ้นะครับ พี่อาร์มก็จะเอากองกำลังพวกนี้แหละออกมาสู้นะครับ แต่ตอนนี้เราถึงไหนแล้วนะ เราถึง Mega Sword Flame Feeder ต่อไปก็มาแล้วครับ Undead Thief ไปครับ รวบตึง สั่งโจมตีครับ ส่วนเรา block damage อยู่ตรงนี้ ของเขามี Mercenary มาด้วยนะครับ ตีอย่างเร็ว แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เจอกับนักธนูของเรา กองกำลังฝั่งเขาก็จะหงายเงิบนะครับ นี่เลยเราเดินมาอย่างนี้เลยครับ โอ้โห มีจุกพาวเมอร์เลอร์ด้วยครับ เครื่องกระตุกกันเลยทีเดียว โดนครับผม 125 damage ตึงๆ เกิดมาเป็นผีปลาพิษเลยทีเดียว เพียงไม่นานครับ เราก็สามารถเคลียร์ wave ได้ ต่อไปก็เป็น Vampiric Soul Stealer ใช่ไหม กลับบ้านก่อนไม่ต้องรีบ โอ้แต่ก็ควรรวบตึงได้แล้วนะครับ ลุยเลยครับ พอเป็น Vampiric Soul Stealer แล้วจะเป็นอะไรต่อนะ ก็ต้องเป็นยูในไม่ใช่ United Thief ดิมันก็จะเป็น skin undead Thief นะครับ น่าจะใช่นะโอ้ Pummeler เลือดไหลไวมากนะครับ เลือดไหลยังกับน้ำพอเป็น undead Thief แล้วก็จะเป็นอะไรต่อนะ น่าจะเป็น Voltaic นะครับ เฮ้ยเขายังไม่ตายเนี่ยเรารีบเล่นเกินไปไง เขายังไม่ทันตายเลยครับ พี่อาร์มก็เลิกควบคุมซะแล้ว มางั้นก็รวบตึงตรงนี้ก่อนครับ คราวที่แล้วเมอริกเราก็มาตายแถวๆนี้ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด แต่คราวนี้เราจะไม่ให้เมอริกตายนะครับ มีแววจะตายแล้วล่ะเมอริก พี่แม่ทัพเขาตีเมอริกเรายับไปแล้ว โอ้โห ฟ้าผ่าเปี้ยงครับ ขอเอา Spearton ออกมาคนหนึ่งแล้วกัน รวบตึงหนึ่งทีแล้วก็หันกลับไปตีครับผม เซโนโฟนมาแล้วนะครับตอนนี้ บึ้ม เราก็เจ็บอยู่ แต่เราก็ได้ block damage ไปเมื่อกี้ถือว่าโอเคนะครับ โอเคครับผม จัดการกองกำลังฝั่งนู้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ทีนี้ก็เหลือพวกนี้ ให้โดนโจมตีจากข้างหลังแป๊บเดียวก็ตาย โอเค ทีนี้เราสร้างยักษ์ขึ้นมาครับ ต่อไปน่าจะเป็น wave สุดท้ายนะครับ เป็นพวก Swift ใช่แหละ ต้องใช่ ต้องใช่แน่ๆ ตัง17,000ถือว่าตึง อ๋อ เดทมาก่อน โอเค มีก็มี แต่ยักษ์เราจะเสียเลือดไหม โอเค เสียก็ไม่เป็นไรนะครับ ลุยเลยครับผม เราต้องเอา Spearton ของเราเนี่ยแหละไปโจมตีเขา เราจะต้องไปฆ่าโมโรไคเอ้ยไคไรเดอร์ ต้องฆ่าไคไรเดอร์ให้ได้นะครับ ตอนนี้ unit มันเยอะเนี่ยก็จะกระตุกนิดนึงนะ จริงๆก็ไม่นิดแต่ก็เยอะเลยล่ะ พี่จามจะพยายามให้ยักษ์ยืนอยู่แถวๆนี้ เพราะเราไม่อยากให้ยักษ์เสียเลือดนะครับ โอ้ Swift griffon Swift อะไรพวกนั้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้แล้วเราจะได้ดวลกับพวก Swift ทั้งหลายไหมเนี่ย อาจจะไม่ได้ดวลนะครับ เพราะว่าพวกนี้น่าจะมาโจมตีเราก่อน นี่คือ Stone Giant นั่นไง Swift ทั้งหลายมาแล้วครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอากองกำลังของเราออกมาบ้าง Stone Giant กับ griffon ครับ ไปครับ ไปลองดูกันว่า Swift ทั้งหลาย vs griffon พวกนี้จะเป็นยังไงครับ พี่อาร์มก็บังคับด้วยนะ จริงๆพี่อาร์มไม่ต้องบังคับก็ได้นะ ยักษ์เขาจะลุยของเขาเองโอ้โหพวก Swift โหดครับ Swift ตึงมาก แพ้ กองกำลังเราแพ้ อ๋อ แต่เราก็ฆ่ายักษ์เขาได้นะครับ Stone Giant ยังอยู่นี่นะ โอ้ Stone โอ้ไม่ไหวครับ Stone Giant ก็แพ้ครับผม ให้มันได้อย่างนี้สิ โชคดีที่พี่อาร์มไปซื้อ griffon กับ Stone Giant ทิ้งไว้อีก1เซตนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันใหม่ว่าการ test ครั้งที่2จะเป็นยังไงบ้าง มันก็ต้อง test หลายๆรอบนะครับ การทดลองของเรา คราวนี้พี่อาร์มจะไม่ปล่อยพวก death พวกอะไรให้มันเข้ามาในอาณาเขตเราละฟ้าผ่าได้พี่อาร์มก็จะผ่านะ เอาให้ยับเลยครับ Woodland Thief มาแล้วครับ นายไม่รอดแน่ Woodland Thief เราจะอยู่มันอย่างนี้เลยครับ เรียบร้อย เราก็จัดการกับเจ้าหญิงซะ หาย 2,150 จบจบจุกจุกตึงๆ เราจะใช้ spell อะไรทุกอย่างที่มีครับ ใช้ทุกอย่างที่มีแบบจริงๆ เราจะรีบเคลียร์ฝูงให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อที่จะให้กองกำลังยักษ์เล็กและยักษ์ใหญ่ดวลเดี่ยวกันนั่นเองนะครับ โดยที่ไม่ให้ใครมาขวางทางเลย undead Thief ครับ ไม่สนครับ ไม่สนลูกใครครับ นายไม่รอดแน่ครับ เราเดินเรายืนติดนักธนูไว้เลยครับ แค่นี้เขาก็ทำอะไรเราไม่ได้ละ แล้วเราก็ลุ้นว่า พาวเมอร์เลอร์เขาจะทำอะไรอาทยอสเราได้แค่ไหน ซึ่งสรุปก็คือทำอะไรไม่ได้ ตาย โอเค จบไปครับ ทีนี้ก็เกิดมาเป็นผีต่างๆครับ ผี คนยักษ์ แล้วก็ซอมบี้ ผีปลาพิษ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น Vampiric Soul Stealer ใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็น death ต่างๆ พี่ยามก็จะไม่ปล่อยเขาแล้วครับ ยืนยิงกันหน้าบ้านนี่แหละครับ ปล่อยทำไมครับ มาแล้วครับ Vampiric Soul Stealer โอเค ปล่อยให้ทางฝั่งซอสวาดเขาโดนโจมตีกันไปก่อนนะครับ โอเค จอเวทตายไปแล้วนะครับ ทีนี้เรายืนติดกับ เจ้าหญิงกรอดดูดเลือดเลย เพียงเท่านี้เขาก็ไม่สามารถจะทำอะไรเราได้แล้ว ทีนี้ก็จะเหลือพวกสายฟ้าใช่ไหม Vortex Revolt ครับผม เราก็รวบตึง นั่นแหละ รวบตึงๆเข้าไว้ โอ้โห ตึงเท่าไหร่ยังไงก็ไม่ไหว โอเค ตายไปหนึ่ง Spearton ออกมาครับ เพราะว่าตอนนี้เมอร์ลิกเราตายแล้ว เราจะรีบฆ่าเขาให้ได้ หันหลังกันมาเนี่ย โอ้โห ธนูสายฟ้าครับ ตึงเกิน ไปเลย ลุย โดนเต็มๆครับเราอะนะ นักธนูเขาจะตึงกับเราไหมโอ้ตึงอยู่นะ ตึงอยู่นะครับ นักธนูเราก็ตายยับยับอยู่เหมือนกัน โอเคหลังจากผ่านการกระตุกมาแบบมากมาย ต่อไปก็เป็นพวกนี้นะครับกองกำลังเผ่าต่างๆนั่นเองเขาก็ไม่น่าจะสามารถทำอะไรเราได้หรอกมั้ง โดน slow กันขนาดนั้นนะครับ โอเคตายกันไปเราขอโยนหอกได้ไหม800ก็เจ็บก็จุกอยู่ไปออกไปลุยเลยครับเดทมาหรือยังโอเคเดทมาแล้วครับซึ่งก็จะโผล่เป็นผีผุดพวกนี้ก่อนป่วนบ้านเราก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ มีผีพุ่งตามไปซึ่งก็ตายกันไปตามระเบียบ ไคไรเดอร์อยู่นี่ครับรีบจัดการเขาให้เสร็จให้สิ้นซะ อย่าให้เขาได้ทำอะไรไปมากกว่านี้โอ้โห ไคไรเดอร์เขาไม่กลัวอะไรเลยเหรอ เราก็ช่วยตีหน่อยแล้วกันนะครับ ผีผุดกันขึ้นมา รีบฆ่าไคไรเดอร์ให้ตายครับเราเอาธนูยิงด้วยสายฟ้าฟาดผ่าเปี้ยงป้าง นั่นแหละแต่ตายกันเข้าไปครับ final boss มาแล้วครับเราจะฆ่าเราจะรีบฆ่าเอ้ยเดี๋ยวตายกันไปแล้วเอายักษ์ออกมาแล้วก็เอาเป็น Stone Giant แล้วก็ griffon ออกมา ทางฝั่งเราจะออกไปบุกกับเขาไหมซึ่งก็น่าจะไปนะ griffon น่าจะไปแล้วก็ Stone Giant ก็ไปด้วยนะครับ โอเคเราก็จะอยู่ตรงนี้แหละครับอยู่เป็นเพื่อนเขามาได้เวลาดวลเดี่ยวกันแล้วว่าจะเป็นยังไงเขาก็กระทืบพื้นใส่เรานะครับส่วนเราก็ ตี ตี แล้วก็ ตีใครจะชนะครับดูสิ เดี๋ยวยักษ์เราอยู่ไหนเอายักษ์เราตายแล้วนี่ นี่ขนาดมี Castle Archidon ช่วยสู้นะครับเนี่ย ของเขาเหลือเป็นไฟกริฟ Swift Final Boss แล้วก็ Swift griffon นะครับส่วนของเรามีเป็น griffon เหมือนกันแล้วก็เป็น Stone Giant โอ้โหไม่ไหวครับ มันตึงเกินไงคำถามคือแล้วเราจะสามารถชนะได้หรือไม่ครับ กับกองกำลังที่เรามีนะจุดนี้ เรียบร้อย ต้องใช้เงินขนาดไหนถึงจะสู้ได้ ไปปาธนูปาสายฟ้าใส่ เหลือ Swift เหลือ Swift griffon ครับซึ่งตอนนี้เงินเราไม่เหลือแล้วนะโอ้ดูมันทุบดูมันทุบ เฮ้ยเน้น Swift Final Boss เหลือ Swift Final Boss ครับผม เรียบร้อย เราอ่ะเรียบร้อย โยนหอก400ตายครับ กองกำลังมาช่วยก็ดีเหมือนกันมีกองกำลังมาช่วยด้วยเว้ยโยนหอก400โยนมาอีก400ตายโอเคก็ การทดสอบทั้งสองครั้งนะครับก็จะพบว่าทั้งฝั่งยักษ์ฝั่งเราสู้ไม่ได้เลยนะครับผม Swift Griffon Swift Final Boss Swift Giant นะครับ vs griffon ยักษ์แล้วก็ Stone Giant นะครับก็คือฝ่ายยักษ์ใหญ่เราแพ้นะครับยักษ์จิ๋วชนะนั่นเองสวัสดีพี่อังซิเมอร์และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ